ตอนที่ แปด เมื่อแสงตะวันแตะหัวใจ ยามเช้าหลังการต่อสู้ เมืองไอริแอนกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แสงแดดแรกผ่านหมอกบางๆ เหนือผืนป่ากลิ่นดินชื้นกลิ่นหญ้าและกลิ่นหมึกจางๆ จากสมุดวาด ล้วนเป็นกลิ่นผสมของการเริ่มต้นใหม่ ภาคีนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จุดที่เขาเคยเผชิญหน้ากับเลน ในมือมีสมุดเล่มเดิม แต่หน้าล่าสุดยังคงว่างเปล่า ครั้งนี้ฉันวาดอะไรดีนะ เขาพึมพำ วาดข้าก็ได้นะ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆข้างหลัง ไอริสยืนอยู่ในชุดกระโปรงสีฟ้าอ่อน ผมเปียเล็กๆที่เธอถักไว้เอง เอ็นไปตามลมเช้า ภาคียิ้ม แต่เธอสวยเกินกว่าจะวาดให้เหมือนได้นี่นา ไอริสหลบตาใบหน้าแดงละเลือ ถ้าวาดจากหัวใจมันก็ต้องเหมือนอยู่แล้วใช่ไหม เธอนั่งลงข้างเขา สายลมเย็นๆพัดผ่าน ทิ้งความเงียบไว้ชั่วครู่ แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่จำเป็นต้องเอื้อนเอ่ย ภาคี ไอริสพูดเสียงแผ่ว เจ้ารู้ไหมว่าข้าเคยฝันถึงโลกของเจ้า โลกของฉัน อืม ฟ้ากว้างๆ ไม่มีขอบ ไม่มีคำสาป ไม่มีคนวาดทิ้งไว้ เธอหันมามองเขา ข้าชอบท้องฟ้าของเจ้ามากนะ ภาคีหันมาสบตา สักวันเจ้าจะได้เห็นจริงๆล่ะ เธอชะงัก หมายความว่าไง ภาคีหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆออกมา บนกระดาษมีแผนที่วาดด้วยหมึกจางๆ เป็นเส้นทางจากเมืองไอริแอนไปยังเขตต้องห้ามของนักวาด และที่ปลายสุดของเส้นนั้น มีข้อความเขียนไว้ว่า จุดตัดของสองมิติ เส้นทางกลับบ้าน เลนบอกฉันก่อนลาจาก ว่าเขาเคยเห็นประตูมิติอีกบานหนึ่ง ที่ไม่ได้ถูกวาดแต่ถูกสร้างไว้ตั้งแต่ต้น โดยคนที่มาจากโลกนี้ และเขาเชื่อว่าเซเลสต้องมีบางอย่างที่ปิดบังเราอยู่ ไอริสเบิกตากว้าง เจ้าจะไปที่นั่น ภาคีพยักหน้า ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆกับโลกนี้ กับสมุดวาด กับทุกคนที่ถูกสร้างขึ้นมา เขาจับมือเธอแน่น แต่ฉันอยากไปกับเธอ เธอไม่ตอบเขาในทันที เงียบแต่ไม่ใช่ความลังเล สุดท้ายเธอพยักหน้าเบาๆ ถ้าเจ้าสัญญาจะไม่วาดภาพสุดท้าย ที่ไม่มีค่าอยู่ในนั้น ภาคียิ้ม ก้มหน้าลงเล็กน้อย ฉันสัญญา